สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสกว่าเดิมครับทุกคน ล่องเรือแม่น้ำเมย ชมทะเลหมอกยามเช้า และชมวิวทิวทัศน์ประเทศเพื่อนบ้านครับผมไผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อยู่เบิ่งคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้บักหลาในเด้อครับ
ได้เวลาตื่นแล้ว ตื่นเร็วพี่แม่
หึเช้าแล้วบ่แม่
แม่ ไปล่องเรือเร็วตื่นตื่น ป๊าป๊า ตื่นเร็ว ไปล่องเรือไปเร็วไป
ตื่นพ่อตื่นได้เวลาไปเที่ยวแล้ว
ได้เวลาแล้วเนี่ยเตรียมตัวนะ
สวัสดีเช้าวันที่ 7นะครับ วันนี้เราจะไปล่องเรือ ชมวิวฝั่งพม่ากัน อันนี้ก็คือบรรยากาศแต่มันยังไม่สว่างเลยอะทุกคนดู แต่คือหมอกเนี่ยมารอต้อนรับแล้วหมอก เนี่ยหมอกแบบเยอะมาก
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:13นะครับทุกคนเริ่มสว่างแล้วครับ
อุ้ยดูหมอก เจออยู่นะ
สถานที่ตรงนี้คือท่าเรือแม่ตะวออำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับทุกคน
ระวังมันล้ม จะล้ม
อย่าเว้ายากเด้อแม่ไล่ลงเรือดิ
บรรยากาศดีวิวสวยแต่บอกตรงๆการล่องเรือรอบนี้พ่อก็แอบกลัวอยู่นะคะเพราะว่าพ่อเคยได้ยินมาครับทุกคนว่าแม่น้ำเมยแห่งนี้จะพบร่างคนลอยน้ำมาซึ่งบ่อยมากแต่ก่อนจะขึ้นเรือมาพ่อก็ได้ขอพรเจ้าป่าเจ้าเขาให้พวกเราล่องเรือปลอดภัยและผ่านลุล่วงไปด้วยดีไปชมบรรยากาศล่องเรือพร้อมกันเลยครับทุกคน
อันนี้ก็เป็นวิวน้ำตกเล็กๆอยู่ฝั่งบ้านเฮาเด้อครับ หลังจากที่ได้ชมวิวฝั่งบ้านเฮาแล้วเพิ่นก็สิพากลับเรือไปชมวิวฝั่งพม่าครับบรรยากาศสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลยครับ
วิวสวยมากเลยนะครับทุกคน
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังคลิปจนจบนะครับ EP หน้าบักหลาสิพาไปเบิ่งแม่น้ำสองสีแล้วก็พาไปเที่ยวน้ำตกฝั่งพม่าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับบ๊ายบาย